สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เลขงวดนี้กูเหยียบไว้ละเด้อ นี่เป็นคำเว้าของผู้ชายร่างใหญ่นะครับ ร่างใหญ่ดำที่เพิ่นเว้ากับลุงแอ๊ดในความฝัน ก่อนจะเว้านะครับ เรื่องราวความฝันนะครับ ของลุงแอ๊ดก็จะขอย้อนไปก่อนนะครับผม เพราะว่าหยัง เพราะว่าก่อนที่ลุงแอ๊ดเพิ่นสิฝันนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ เพิ่นได้ไปตากข้าวนะครับ หลังจากเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็ได้ไปตากข้าวก็คือนะครับผม อยู่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ อยู่ศาลากลางหมู่บ้าน แต่นะครับ เพิ่นตากไว้นั่น 3 มื้อ 2 มื้อแรกนั่น ลุงเพิ่นบอกว่าบ่ฝันหยังนะครับ นอนดี หลับม่วน แต่ปรากฏว่ามื้อที่ 3 นะครับ กึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ จนว่าได้พ้อหรือว่าได้เห็นกับผู้ชายร่างดำสูงใหญ่ เพิ่นว่า แล้วก็พร้อมตะโกนบอกเป็นตัวเลข แล้วก็บอกมาว่านำ เลขงวดนี้กูเหยียบไว้แล้วเด้อ เพิ่นว่าแนวนี้นะครับผม เพราะว่านะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิตากข้าวนะครับเนาะ ตากข้าว 3 มื้อแล้ว เพิ่นจั่งสิเอาไฮ่ใส่กระสอบแล้วก็ได้เอาไปไว้ในเล้านะครับเนาะ ก็คือเสร็จจากภารกิจการทำไร่ทำนาของปีนี้นะครับผม แต่นะครับ 2 มื้อแรกเพิ่นบอกว่าบ่ฝันเลยนะครับ มาฝันมื้อที่ 3 นะครับผม สำหรับนะครับมื้อนี้นะครับก็สิได้เอาเรื่องราวความฝันของคุณลุงแอ๊ดนะครับ ที่นะครับช่างนุนะครับ ก็ถือว่าได้ไปหาคุณลุงเพิ่นนะครับผม หลังจากแล้วไฮ่แล้วนา ก็เลยได้ไปถามเพิ่นก็เลยบอกว่าฝันดีนะครับเนาะ ฝันเห็นเป็นเพิ่นให้เป็นตัวเลขนะครับ เพิ่นฮ้องบอกเป็นตัวเลข แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าในความฝันนั้นมันก็เปรียบเสมือนว่ามันบ่แม่นหลับ มันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับผม ก็เลยสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนำแน่นะครับผม เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผม ก็มาพ้อกันอีกนะครับเนาะ พบพ้อกันอีกกับบรรยากาศดีๆนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลมแฮงนะครับเนาะ ลมแฮงนะครับ สำหรับนะครับมื้อนี้นะครับ อยู่กับความฝันของคุณลุงนะครับ ก็คือลุงแอ๊ด เพิ่นฝันว่านะครับผม เพิ่นฝันนั่น เพิ่นก็บอกว่ามันเปรียบเสมือนว่ามันก็จักสิว่าฝันหรือบ่ว่า หรือว่าสิว่าจั่งใดก็บ่มั่นใจนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นนั่นไปนอนนะครับ เอาตากข้าวไว้นะครับ เพิ่นก็ไปนอนเฝ้าข้าว ก็คืออยู่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ มันก็เพราะว่ามันเป็นเดิ่นนะครับเนาะ เพราะว่าคุณลุงนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ตากข้าวหลาย เพิ่นก็เลยพอดี หม่องเดิ่นศาลากลางบ้านมันว่างพอดี เพิ่นก็เลยนะครับเนาะ ได้เอาข้าวไปตากไว้ พอข้าวไปตากไว้แล้วนะครับ พอตกยามมื้อค่ำเนาะ เพิ่นก็ปกตินั่นเขาก็คันบางคนก็สอง คันแดดดีแน่ก็สองนะครับเนาะ สองแดดเพิ่นก็เอาเก็บเข้าเล้า แต่คุณลุงเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาแห้งเลยล่ะ เพิ่นว่าก็สิเอาประมาณจักสามแดดนะครับเนาะ สามแดด เพิ่นก็เลยนะครับ แต่สองคืนแรกนั่นบ่มีหยังนะครับผม แต่คืนที่สามน่ะ เพิ่นก็นะครับเนาะ หลังจากเพิ่นต้อมข้าวต้อมหยังเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็กลับบ้านไป ไปกินข้าวกินน้ำ อาบน้ำอาบท่าแล้ว เพิ่นก็มากางมุ้งนอนนะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้กางเต็นท์นะครับ เพราะว่าศาลากลางบ้านมันเป็นเดิ่นอยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็เลยเอากางมุ้งนี่ล่ะ กางมุ้งนอน เพราะว่ากันยุงกันหยังซื่อๆนะครับผม เพราะว่านอนเฝ้าข้าวย้านคนมาลักข้าวนะครับ เพิ่นก็นอนผู้เดียว เพิ่นว่า คืนแรกคืนสองนี่ก็บ่ได้คิดหยังนะครับเนาะ ก็บ่ได้คิดย้าน บ่ได้คิดหยัง เพิ่นก็ว่าปกตินะครับผม คืนแรกคืนสอง แต่พอมาคืนที่สาม เพิ่นว่า ช่วงประมาณ คือสิประมาณตี 2 นี่ล่ะ เพิ่นว่าประมาณตี 2 นี่ล่ะ เงียบสงบสงัดแฮง เพิ่นว่า แม้แต่เสียงหมาเสียงอิหยังก็บ่มีนะครับ หมาเห่าหมาหอนก็บ่มี เพิ่นว่าเงียบแฮง บาดนี้นะครับ เพิ่นก็ว่าจักสิเกิ่งหลับเกิ่งตื่น จักสิว่าตื่นนะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าบ่ฮู้คือกัน เพิ่นก็ว่ามันคลุมเครือกัน เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเห็นผู้ชายนะครับ ร่างใหญ่สูงดำ ย่างเข้ามาหา ย่างเข้ามาในศาลาหม่องที่ว่าคุณลุงนี่ล่ะนอน เพิ่นว่าสูงใหญ่ สูงนี่เกือบแม่นส่ำหลังคา เพิ่นว่าสูงแฮง สูงใหญ่ เพิ่นเห็นเพิ่นก็ตกใจคือกันนะครับเนาะ เพิ่นก็ตื่น หรือว่าเพิ่นก็ตื่นคือกัน คุณลุงเห็นแล้วเพิ่นก็นอนแนมเนาะ เพราะเพิ่นอยู่ในมุ้ง เพิ่นก็นอนแนม แต่ผู้ชายร่างนั้นเพิ่นย่างมาฮอดแล้ว เพิ่นก็มาค้ำแอว เพิ่นว่า เพิ่นมาค้ำแอวนะครับ ค้ำแอว เพิ่นก็แนมเบิ่ง เพิ่นก็แนมเบิ่ง เพิ่นก็บ่ปากบ่หยังเนาะ เพิ่นก็แนมเบิ่ง แต่ในความคิดของคุณลุงตอนนั้นนั่น เพิ่นว่า จักสิฝัน จักสิเกิ่งหลับเกิ่งตื่น เพิ่นก็ว่า ก็นอนมานี่ก็สองคืนละเด้ ตัวนี้ก็คืนที่สามล่ะ คันว่าสินอนทับที่ทับทางเพิ่นนั่น เพิ่นคือสิมาบอกตั้งแต่คืนแรกคืนสองแล้ว เป็นหยังเพิ่นคือต้องสิมาคืนที่สาม เพิ่นก็นอนไปนะครับ นอนแนมอยู่หั่นล่ะ เพิ่นว่า นอนแนมอยู่หั่นล่ะ ชายสูงใหญ่ร่างดำผู้นั้น เสื้อบ่ใส่ เพิ่นว่า แต่เพิ่นก็แนมตั้งแต่ข้างท่อนบน แต่ท่อนล่างนั่น คุณลุงเพิ่นบ่ได้แนมว่าเพิ่นใส่เป็นเสื้อผ้าแนวใด แต่ฮู้แต่ว่าเพิ่นแนมเบิ่งแต่ท่อนบน เพราะว่ามันช่วงประมาณตี 2 เนาะ เพิ่นว่า เพิ่นก็แนม เพิ่นก็ในความคิดนั่นเพิ่นก็ย้านกับตื่นนำนะครับเนาะ เพิ่นก็แนมอย่างเดียว จ้องอย่างเดียว เพิ่นก็นอนคิดไปพร้อมว่ามานอนทับที่ทับทางเพิ่นบ่หรือจั่งใด เพิ่นคือจั่งใดมายืนแนม หรือว่าเป็นสิ่งอันใดมาหาเพิ่น เพิ่นก็แนมโดนเติบนะครับ บาดนี้ สักพักหนึ่งพอเพิ่นแนมแล้วจ้องแล้วจ้องอีก เพิ่นก็ยืนนะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ยืนอยู่ซื่อๆเด้ เพิ่นก็ยืน เพิ่นก็งวกซ้ายงวกขวา เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็แนมนั่นแนมนี่ เพิ่นก็แนมเบิ่ง แล้วบาดนี้นะครับ โดนเติบเพิ่นก็เลยย่างไป หลบหันหลังไปย่างไป ปรากฏว่านะครับ ได้ยินเสียงผู้ชายผู้นั้นล่ะ เสียงใหญ่เฒ่า เพิ่นว่า เสียงบักใหญ่ เสียงเฒ่านะครับ เพราะว่าคนร่างใหญ่เนาะ เพิ่นก็เสียงใหญ่เสียงเฒ่า เพิ่นว่าเพิ่นฮ้องออกมา เพิ่นว่าจั่งซี้ 195 เพิ่นว่า 195 เลขงวดนี้กูเหยียบไว้แล้ว เพิ่นว่าแนวนี้ หลังจากเพิ่นบอกเลขแล้วนะครับ ก็คือ 195 เพิ่นว่ากูเหยียบไว้แล้ว เลขงวดนี้ หลังจากหั้นนี่ก็เสียไปนะครับผม เสียหายไป บาดนี้นะครับ สักพักหนึ่ง พอได้ยินเสียงแล้ว คุณลุงเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็รู้สึกโตเกิดขึ้นเลยนะครับ เพิ่นก็เลยมา หนึ่งหั้นนี่มันฝันไปบ่ หรือมันเป็นจั่งใด เพิ่นก็ว่าคลุมเครือกันกับกึ่งหลับกึ่งตื่น ปรากฏว่านะครับ เพิ่นลุกมาบัดนี้ เพิ่นลุกมา มาส่องไฟฉายเบิ่ง หม่องข้าวเพิ่นนั่น หม่องที่ว่าผู้ชายร่างดำนี่ เพิ่นย่างไป ปรากฏว่านะครับ ข้าวที่ว่าคุณลุงเพิ่นต้อมไว้นั่น มันเปิดออก หรือว่าผู้ชายร่างดำมันเพิ่นย่างเหยียบไปบ่ ตัวนี้ก็อีกความคิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวนี้อีกความคิดหนึ่ง แต่อีกความคิดหนึ่งเพิ่นก็เลยว่า หรือว่าสิมีหมา หรือว่าสิมีลมมันมาข่วน เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ แต่ตอนที่ว่าช่วงคุณลุงฝันหรือว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนั่น เพิ่นก็บอกว่าเสียงหมาเสียงหยังนี่บ่มีนะครับผม นี่ก็เพิ่นก็เล่าสู่ฟังนะครับเนาะ ก็คือว่าล่ะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่สำหรับนะครับเรื่องราวความฝัน หรือว่านะครับตัวเลขแนวทาง คุณลุงเพิ่นก็ได้เอามาเล่าสู่ฟังนะครับผม หลังจากเพิ่นตื่นแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าช่างนุได้เข้าไปถามเพิ่นก็ยังมาแปลกใจนะครับเนาะ ถ้าว่าคุณลุงนี่เพิ่นว่าไปนอนทับที่ทับทาง หรือว่าไปนอนหยังนี่ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ว่าน่าสิมาบอกตั้งแต่คืนแรกคืนสอง แต่เป็นหยังเพิ่นว่าคือสิมาคืนที่สาม เพิ่นก็เลยคิดว่านะครับ แสดงว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ อาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ว่าเพิ่นเคยอยู่หั้นก็ได้ เพราะว่าเพิ่นคนผู้ชายร่างใหญ่ดำ สูงดำ เพิ่นว่าสูงดำ คนบักใหญ่ เพิ่นว่าสูงนี่ เพิ่นก็ว่าห้วยคือสิประมาณ 3-4 เมตร 4 เมตรพุ้นล่ะ เพิ่นว่าเกือบแม่น สูงส่ำศาลาเพิ่นว่า ยืนนี่โตบักใหญ่เพิ่นว่า หุ่นร่างดำ เสียงเพิ่นตะโกนออกมานั่น เพิ่นบอกนั่น คุณลุงเว้า คุณลุงก็ยังว่าขนแขนลุกเลยนะครับเนาะ เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังนั่น เพราะว่าเสียงใหญ่เฒ่ากังวาน เพิ่นว่าเสียงน่าเกรงขามนะครับ เพิ่นว่าได้บอกเลขมา แล้วก็บอกว่าเพิ่นนั่นเหยียบไว้แล้วงวดนี้นะครับผม บัดนี้นะครับเนาะ ก็สิได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ช่างนุนะครับ เข้าไปถือว่าไปหาคุณลุงแอ๊ดนะครับเนาะ เอาเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทาง เอามาฝากกับท่านผู้ชมนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับผม กับที่เพิ่นบอกว่าเหยียบไว้แล้วนะครับ เลขงวดนี้ก็คือ 159 นะครับผม สำหรับ 159 หรือว่าจะตัดเล่น 2 ตัวนะครับ อาจจะเป็น 19 15 แล้วก็ 95 นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นะครับผม อาจจะกลับกัน กลับหัวอาจจะเป็น 165 นะครับผม หรือว่าตัดเลนอาจจะเป็น 16 65 นะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับเนาะ ช่างนุก็เลยนะครับ สอบถามอายุของคุณลุงมาฝากท่านผู้ชมนำนะครับเนาะ เผื่อว่าคุณลุงฝันแนวนี้ อาจสิมากับตัวเลขอายุของคุณลุงก็ว่าได้นะครับผม ก็คือนะครับ อายุ 47 ปีนะครับผม 4774 นะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยเนาะนะครับ สำหรับตัวเลขอายุแล้วก็ตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ว่าคุณลุงนะครับ เพิ่นว่าผู้ชายร่างดำสูงใหญ่นะครับ ได้มาบอกเลขแล้วก็พร้อมบอกว่าเหยียบไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม ช่างนุพารวยกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ